ศาสนาพุทธกับการ Manifest เราเสกชีวิตด้วยความคิดได้จริงหรือ สวัสดีครับเพื่อนๆกัลยาณมิตรทุกท่าน ยินดีต้อนรับกลับมาสู่พื้นที่แห่งการตื่นรู้ และพัฒนาจิตใจกับช่องธรรมะเปลี่ยนชีวิตครับ เพื่อนๆครับ ช่วงปี 2 ปีมานี้ ผมเชื่อว่าหลายคนต้องเคยเห็นผ่านตาใน TikTok YouTube หรือหนังสือ Best Seller เกี่ยวกับคำว่า Manifest หรือ Law of Attraction กฎแห่งแรงดึงดูด เทรนด์ที่บอกว่าถ้าคุณปรารถนาสิ่งใดให้เขียนใส่กระดาษ จินตนาการให้ชัดเจน ทำตัวให้เหมือนว่าได้รับแล้ว แล้วจักรวาลจะจัดสรรสิ่งนั้นมาให้คุณ ฟังดูเหมือนเวทมนต์เลยใช่ไหมครับ บางคนทำแล้วบอกว่า เฮ้ย มันได้ผลจริง ได้เงิน ได้งาน ได้แฟน แต่บางคนทำแล้วก็บอกว่า งมงาย นั่งมโนเฉยๆ ข้าวจะลอยมาเข้าปากได้ยังไง แล้วถ้าผมถามเพื่อนๆกลับไปว่า รู้ไหมครับว่า พระพุทธเจ้าคือสุดยอดนัก Manifest ตัวจริง ท่านสอนเรื่องพลังของจิตที่กำหนดวัตถุมากว่า 2,600 ปีแล้ว เพียงแต่ท่านไม่ได้ใช้คำว่ากฎแรงดึงดูด แต่ท่านใช้คำที่มีพลังและลึกซึ้งกว่านั้นมาก นั่นคือ อธิษฐานบารมีและอำนาจเจตนาครับ วันนี้ครับ เราจะมาถอดรหัสกันว่า การ Manifest แบบสายมู กับการอธิษฐานจิตแบบชาวพุทธ มันเหมือนหรือต่างกันยังไง เราจะใช้หลักธรรมข้อไหน มาช่วยให้กฎแรงดึงดูดทำงานได้ไวขึ้นแบบไม่ต้องรอนาน และที่สำคัญ เส้นบางๆ ระหว่างความมุ่งมั่นหรือฉันทะ กับความโลภหรือตัณหาอยู่ตรงไหน เพื่อที่เราจะได้เสกชีวิตดีๆ ได้ โดยไม่สร้างความทุกข์แถมมาด้วยครับ เตรียมสมุดจด ปรับคลื่นสมองให้ผ่อนคลาย แล้วมา Manifest ปัญญาไปพร้อมกันครับ
วิทยาศาสตร์ทางจิต ก่อนอื่นเรามาทำความเข้าใจคำว่า Manifest ในมุมมองของโลกตะวันตก เทียบกับพุทธศาสนากันก่อนครับ หลักการของ Manifestation คือ เชื่อว่าทุกอย่างคือพลังงาน ความคิดเรามีคลื่นความถี่ ถ้าเราคิดลบ เราก็ส่งคลื่นต่ำออกไปดึงดูดเรื่องสวยๆ ถ้าเราคิดบวก จินตนาการถึงความสำเร็จ เราก็ส่งคลื่นสูงออกไปดึงดูดโอกาสดีๆ ถามว่าขัดกับหลักพุทธไหม คำตอบคือ ไม่ขัดเลยครับ แถมยังตรงเป๊ะ ในพระธรรมบทบทแรกเลย พระพุทธเจ้าตรัสไว้ชัดเจนมากครับว่า มโนปุพพังคมาธัมมา มโนเสฏฐา มโนมยา แปลว่า ธรรมทั้งหลายมีใจเป็นหัวหน้า มีใจเป็นใหญ่สำเร็จแล้วด้วยใจ เพื่อนๆลองนึกภาพตามนะครับ ก่อนที่เก้าอี้ที่เพื่อนๆนั่งอยู่ตอนนี้ จะกลายมาเป็นเก้าอี้ไม้หรือเก้าอี้นวม มันต้องเคยเป็นภาพในหัวของใครสักคนมาก่อนใช่ไหมครับ มันต้องเริ่มจากความคิด คือเจตนาของคนออกแบบ แล้วค่อยส่งคำสั่งไปที่มือ ให้ลงมือตัดไม้ เลื่อยไม้ จนกลายเป็นเก้าอี้ ชีวิตเราก็เหมือนกันครับ สภาพชีวิตปัจจุบันของคุณในตอนนี้ คือผลลัพธ์ของความคิดและการกระทำที่คุณสะสมมาในอดีตครับ พระพุทธศาสนายอมรับ 100%เลยครับว่า จิตเป็นนาย กายเป็นบ่าว จิตที่มีพลัง จิตที่มีสมาธิ สามารถโน้มน้าวธาตุขันธ์และสถานการณ์รอบตัวได้ เพียงแต่พุทธศาสนาเรามีเงื่อนไขที่ละเอียดกว่าแค่การนั่งจินตนาการครับ เงื่อนไขนั้นคือ กฎแห่งกรรม Law of Karma Manifestation บอกว่า ขอ เชื่อ รับ แต่พุทธบอกว่า เจตนาคือคิด บวกกรรม คือทำ เท่ากับวิบากคือผลลัพธ์ เดี๋ยวเราจะมาดูกันครับว่าทำไมบางคน Manifest แทบตายแต่ไม่ได้ผล นั่นเป็นเพราะเขาลืมสมการสำคัญข้อหนึ่งของพระพุทธเจ้าไป สมการนั้นคืออะไร เดี๋ยวช่วงหน้ามาเฉลยครับ
ทำไมแค่นั่งคิดถึงไม่พอ กลับมาต่อกันครับ จุดที่คนเข้าใจผิดเกี่ยวกับ Law of Attraction มากที่สุด คือคิดว่าแค่คิดก็พอแล้ว นั่งทำ Vision Board แปะรูปรถเฟอร์รารี่ แปะรูปบ้านริมทะเล แล้วก็นอนดูซีรีส์รอจักรวาลส่งของมาให้ <laughs> ถ้ามันง่ายขนาดนั้น โลกนี้คงไม่มีคนจนแล้วครับ ในทางพุทธศาสนา การ Manifest ที่สมบูรณ์ต้องประกอบด้วย 3 ส่วนครับ ผมขอเรียกว่า 3 เสาหลักแห่งความสำเร็จฉบับพุทธ เสาหลักที่ 1 อธิษฐานบารมี the power of intention คำว่าอธิษฐานในภาษาบาลี ไม่ได้แปลว่าขอพรอ้อนวอนสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะครับ แต่แปลว่าความตั้งใจมั่นที่แน่วแน่ determination เหมือนตอนที่พระพุทธเจ้าประทับนั่งใต้ต้นโพ ท่านทรงตั้งสัจจะอธิษฐานว่า แม้เลือดเนื้อจะเหือดแห้งไป เหลือแต่หนังเอ็นกระดูกก็ตามที หากยังไม่บรรลุธรรม เราจะไม่ลุกจากที่นั่งนี้ นี่คือ ultimate manifestation ครับ คือการล็อกเป้าหมายแล้วทุ่มสุดตัว ไม่ใช่แค่อยากได้ก็ดี ไม่ได้ก็ไม่เป็นไร เสาหลักที่ 2 ปุญญานุภาพ the energy capital อันนี้แหละครับที่หนังสือตะวันตกมักไม่ได้พูดถึง คือเรื่องของบุญหรือแต้มบุญ เปรียบเทียบง่ายๆครับ การ manifest ก็เหมือนการสั่งของออนไลน์ คุณกดเลือกสินค้าลงตะกร้า ตั้งเป้าหมาย กดสั่งซื้อ อธิษฐาน แต่ถ้าในบัญชีธนาคารคุณไม่มีเงิน ไม่มีบุญ ไม่มีต้นทุน คำสั่งซื้อนั้นจะสำเร็จไหมครับ Transaction failed แน่นอนครับ บุญในที่นี้ไม่ใช่แค่การใส่บาตรนะครับ แต่คือพลังงานบวกที่เกิดจากทาน คือการให้ ศีล คือความปกติของใจ และภาวนาคือการฝึกจิต คนที่มีบุญคือคนที่มีเครดิตดี เวลาเขาตั้งจิตจะทำอะไร อุปสรรคจะน้อย คนจะช่วยเหลือ นี่คือกฎธรรมชาติครับ เสาหลักที่ 3 วิริยะบารมี Inspired Action กฎแรงดึงดูดสมัยใหม่ เริ่มมีการพูดถึง Inspired Action หรือการลงมือทำด้วยแรงบันดาลใจ ซึ่งตรงกับหลักอิทธิบาท 4 ของเราเป๊ะเลยครับ ฉันทะ มีใจรัก อยากทำ Passion วิริยะ ลงมือทำต่อเนื่องไม่ล้มเลิก Action จิตตะ จดจ่อ โฟกัส ไม่วอกแวก โฟกัส วิมังสา ปรับปรุง แก้ไขให้ดีขึ้น รีวิว ดังนั้น สมการ Manifest ฉบับพุทธคือ เป้าหมายที่ชัดเจน อธิษฐาน บวกต้นทุนพลังงาน บุญ บวกการลงมือทำจริง กรรม เท่ากับความสำเร็จ ขาดตัวใดตัวหนึ่งไม่ได้ครับ ถ้ามีแต่บุญแต่ไม่มีเป้าหมาย ชีวิตก็ล่องลอย สบายแต่ไม่มีผลงาน ถ้ามีแต่เป้าหมายแต่ไม่มีบุญ ก็เหนื่อยฟรีทำแทบตายไม่ได้ดี ถ้ามีแต่เป้าหมายกับบุญแต่ไม่ลงมือทำก็เป็นแค่ความฝันกลางวัน กับดักของความอยาก ตัณหากับฉันทะ ทีนี้มีคำถามที่น่าสนใจครับ พี่ครับ ศาสนาพุทธสอนให้ละความอยากไม่ใช่เหรอ แล้วการ manifest อยากรวย อยากมี อยากได้ มันไม่ผิดหลักธรรมเหรอ นี่เป็นความเข้าใจผิดยอดฮิตเลยครับ พระพุทธเจ้าทรงจำแนกความอยากออกเป็นสองประเภทครับ เพื่อนๆต้องแยกให้ออกนะ 1. ตัณหา คือความอยากที่เจือด้วยความขาดแคลน อยากได้เพราะรู้สึกว่าตัวเองไม่มี อยากได้มาเติมเต็มปมด้อย หวงแหน ยึดติด Manifest ด้วยพลังงานแบบนี้ จิตจะร้อนครับ ยิ่งอยากยิ่งทุกข์ ยิ่งดิ้นรน ยิ่งผลักไส เหมือนคนหิวน้ำจัดๆ วิ่งไล่ตะครุบน้ำ ยิ่งตะครุบน้ำยิ่งกระฉอก นี่คือ Manifest แบบโลภะ ผลลัพธ์มักจะไม่ยั่งยืนหรือได้มาแล้วก็ทุกข์ 2. ฉันทะ คือความอยากที่เจือด้วยปัญญา คือความพอใจที่จะทำ ความปรารถนาดีที่จะเห็นสิ่งนั้นสำเร็จเพื่อประโยชน์สุข เช่น อยากรวยเพราะอยากดูแลพ่อแม่ให้สบาย อยากมีทุนไปทำบุญช่วยเหลือคน Manifest ด้วยพลังงานแบบนี้ จิตจะเย็นครับ มันจะมีความรู้สึกอิ่มเต็มตั้งแต่เริ่มคิด ไม่ได้รู้สึกขาด แต่อยากสร้างสรรค์สิ่งดีๆ เคล็ดลับสำคัญ เวลาเพื่อนๆจะ manifest อะไรก็ตาม ให้เช็คที่ความรู้สึกหรือ vibration ของตัวเองครับ ถ้าคิดถึงเป้าหมายแล้วรู้สึกกลัวไม่ได้ กังวล กดดัน นั่นคือตัณหา stop ด่วนเลย แต่ถ้าคิดถึงเป้าหมายแล้วรู้สึกอิ่มเอิบ มีความสุข มีพลังอยากลุกไปทำ นั่นคือฉันทะ go ahead หลวงปู่ดู่พรหมปัญโญท่านเคยสอนว่า ใครจะว่าการอธิษฐานเป็นตัณหาก็ช่างเขา แต่ฉันเรียกว่า บารมี ถ้าไม่มีตัวอยากหรือฉันทะตัวนี้เสียแล้ว เราจะทำความดีไปเพื่ออะไร ดังนั้น อยากได้ไม่ผิดครับ แต่ต้องอยากให้ถูกตัวและวางใจให้ถูกที่ How to Manifest ฉบับชาวพุทธ 4 ขั้นตอนสู่ความสำเร็จ เอาละครับ เราเข้าใจทฤษฎีกันแน่นปึกแล้ว มาสู่ภาคปฏิบัติกันบ้าง ถ้าวันนี้เพื่อนๆ อยากจะเริ่ม Manifest ชีวิตใหม่ ในแบบชาวพุทธต้องทำยังไง ผมสรุปมาให้เป็น 4 ขั้นตอนง่ายๆ The Buddhist Manifestation Code ครับ Step 1 ชำระจิต Clear Energy ก่อนจะดึงดูดสิ่งดีๆ ต้องเคลียร์ขยะในใจออกก่อนครับ ตื่นเช้ามาหรือก่อนนอน ให้ขอขมากรรมและแผ่เมตตา ทิ้งความโกรธ ความเกลียด ความอิจฉาออกไปให้หมด เพราะจิตที่ขุ่นมัว เหมือนแก้วน้ำที่สกปรก เติมน้ำสะอาดลงไปก็กินไม่ได้ ทำใจให้ใส เป็นภาชนะที่พร้อมรับบุญ Step 2 สั่งสมบุญ Refill Capital ในแต่ละวันต้องมีบุญเข้าบัญชีครับ ง่ายที่สุดคือสวดมนต์และนั่งสมาธิ การนั่งสมาธิคือการจูนคลื่นสมองให้เข้าสู่ Alpha Theta State ซึ่งเป็นช่วงที่จิตมีพลังสูงสุด เวลาที่จิตสงบนิ่งเนี่ยแหละครับ คือช่วงเวลาทองของการ Manifest Step 3 อธิษฐานจิตและวางใจ Set intention and let go เมื่อทำบุญเสร็จ เช่น สวดมนต์จบ หรือใส่บาตรเสร็จ ให้ตั้งจิตอธิษฐานเลยครับ ระบุเป้าหมายให้ชัดเจนด้วยฉันทะ ด้วยบุญกุศลนี้ ขอให้ข้าพเจ้ามีความคล่องตัวทางโลก มีปัญญาทางธรรม ขอให้งานที่ทำสำเร็จ เสร็จแล้ว ตัดจบครับ อันนี้สำคัญมาก อย่าไปพะวงว่าเมื่อไหร่จะมา จะมาทางไหน ให้อุเบกขา คือปล่อยวางในผลลัพธ์ เชื่อมั่นในกฎแห่งกรรมว่า เราทำเหตุดีแล้ว ผลต้องดีแน่นอน หน้าที่จัดสรรผลลัพธ์เป็นหน้าที่ของธรรมะ ไม่ใช่หน้าที่เรา Step 4 ลงมือทำในปัจจุบัน Mindful Action ลุกขึ้นไปทำงาน ไปใช้ชีวิตด้วยสติที่ตื่นรู้ ทำเหตุในปัจจุบันให้ดีที่สุด ถ้าอยากรวยก็ตั้งใจทำงาน พัฒนาตัวเอง ถ้าอยากเจอคู่ดีๆ ก็ดูแลตัวเอง ทำตัวให้เป็นคนดี ทำปัจจุบันให้ดี อนาคตจะดูแลตัวมันเองครับ เพื่อนๆครับ สุดท้ายแล้วผู้เสกที่แท้จริงไม่ใช่จักรวาลที่ไหนหรอกครับ แต่คือตัวคุณเอง คุณคือผู้เขียนบทละครชีวิตของตัวเอง ผ่านทุกความคิด ทุกคำพูด และทุกการกระทำ พระพุทธศาสนาสอนให้เราเลิกงมงายรอโชคชะตา แต่สอนให้เราลุกขึ้นมาเป็น Master of Destiny หรือนายแห่งชะตาชีวิต ด้วยเครื่องมือที่ทรงพลังที่สุดในโลก นั่นคือจิตที่ฝึกดีแล้ว Manifestation ไม่ใช่เรื่องเพ้อฝัน ถ้าคุณเข้าใจเรื่องเหตุและผล ขอให้เพื่อนๆ สนุกกับการสร้างเหตุที่ดี และเตรียมตัวรอรับผลลัพธ์ที่น่าอัศจรรย์ได้เลยครับ ถ้าฟังจบแล้วรู้สึกว่าไฟในใจมันลุกโชน หรือได้มุมมองใหม่ๆ ในการใช้ชีวิต ผมอยากชวนเพื่อนๆ คอมเมนต์คำอธิษฐาน หรือเป้าหมายของตัวเองไว้ด้านล่างนี้นะครับ มาประกาศเจตนารมณ์ร่วมกัน พลังหมู่มักจะส่งผลไวเสมอครับ และถ้าคิดว่าคลิปนี้มีประโยชน์ ช่วยแก้ความเข้าใจผิดเรื่องการ Manifest ได้ ฝากกดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจ กดแชร์คลิปนี้ให้คนที่คุณรัก การให้ปัญญาเป็นทานที่ชนะการให้ทั้งปวงนะครับ และอย่าลืมกดติดตาม subscribe ช่องธรรมะเปลี่ยนชีวิต พร้อมกดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้นะครับ เราจะมาเปลี่ยนชีวิตด้วยวิธีคิดทางธรรมที่ทันสมัยแบบนี้ไปด้วยกันทุกสัปดาห์สำหรับวันนี้ขอให้ทุกท่าน Manifest ชีวิตที่ประเสริฐได้สมดั่งใจปรารถนา สวัสดีครับ